ขอบคุณครับ เชิญท่านกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลครับ
สวัสดีค่ะ เทสไมค์ค่ะท่านขออภัยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรดิฉันกมลทัศน์ กิตติสุนทรสกุลผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต1พรรคก้าวไกล ท่านประธานคะเหตุผลที่ดิฉันต้องลุกขึ้นมาอภิปรายเพื่อที่จะสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนเพราะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดระยองบ้านของดิฉันค่ะ คลิปก่อนนะคะ คลิปดังกล่าวนะคะที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่16กันยายนที่ผ่านมา ในพื้นที่ตำบลมาบตาพุดมีกลุ่มควันดำลอยขึ้นไปในอากาศนะคะเป็นกลุ่มควันดำจากโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งปกคลุมเป็นกลุ่มก้อนคล้ายเมฆดำๆนั่นที่เราเห็นกันอยู่นั้นไม่ใช่เมฆฝนนะคะท่านประธาน แต่เป็นกลุ่มควันดำที่ขึ้นไปสะสมกันนานกว่าชั่วโมงและสุดท้ายกลุ่มก้อนพวกนั้นไปไหนคะ กลุ่มก้อนพวกนั้นก็จะตกลงสู่ชุมชนโดยรอบ และก็จะมีบ้างบางส่วนนะคะที่ถูกพัดออกไปตามกระแสลมไปตกในพื้นที่อื่นไกลออกไปอีก จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะถึงแม้ว่าจังหวัดระยองจะถูกให้ประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 จนถึงวันนี้ ผ่านมาเกือบ 15 ปีแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าสารมลพิษต่างๆไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM10 PM 2.5 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์สารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือที่เรารู้จักกันว่าสาร VOC รวมถึงสารมลพิษอื่นๆด้วย โดยเฉพาะสารเบนซีนนะคะเป็นสารอันตรายที่องค์การวิจัยโรคมะเร็งนานาชาติ ได้กำหนดให้สารเบนซีนเป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่1หากเราได้รับสารดังกล่าวเนี่ยเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานก็จะมีความเสี่ยงต่อระบบภูมิคุ้มกัน มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ จากรายงานผลการตรวจวัดค่า VOC ของกรมควบคุมมลพิษนะคะระบุว่าค่าเฉลี่ยสารเบนซีนเกินมาตรฐานต่อเนื่องตลอดทั้งปีมาตั้งแต่ปี 2548 มีค่าเบนซีนอยู่ที่ 4.5 ถึง 6.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และสำหรับ ประเทศไทยของเรานะคะได้กำหนดค่ามาตรฐานของสารเบนซีนไว้ที่ 1.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าที่ตำบลมาบตาพุธของเราเนี่ย มีคุณภาพอากาศเป็นอย่างไร จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศในปี 2565 นะคะก็จะพบว่า มีสารเบนซีน ที่สถานีวัดบ้านหนองแฟบนะคะมีสารเบนซีนอยู่ที่ 1.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสถานีที่ทำการชุมชนบ้านโพลง 2.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสถานีเมืองใหม่มาบตาพุธ 2.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลมาบตาพุธ 2.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ศูนย์บริการสาธารณสุขบ้านตากวน 1.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ชุมชนเนินพยอม 2.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และไม่ว่าเราจะย้อนกลับไปดูคุณภาพอากาศของปี 64 นะคะหรือว่าปีหลังๆต่อไปอีกเนี่ยก็จะพบว่าสารเหล่านี้เกินค่ามาตรฐานทุกๆปี จากตัวเลขการตรวจวัดคุณภาพอากาศก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนคุณภาพอากาศของคนที่อยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับสารมลพิษดังกล่าวทุกๆวัน ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจนะคะท่านประธานตัวเลขเหล่านี้ไม่เคยตรงกับการตรวจวัดที่แสดงให้เห็นในชุมชนเลยค่ะท่านผ่านจุดตรวจวัดทีไรก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวส่งยิ้มให้เราทั้งวันเลยนะคะ หรือถ้าวันไหนไม่ยิ้มให้เราเนี่ยจอก็จะดับไปเลยค่ะ ตกลงยังไงคะ เราจะเชื่อถือข้อมูลเหล่านี้ได้หรือไม่อย่างไรคะ และถ้าย้อนเวลากลับไปนะคะหลายปีหลังที่ผ่านมาก็ยังจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มีการปล่อยควันดำออกมาทางปล่องควันจากโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอยู่เนืองๆไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะบางทีก็บอกว่าไฟไหม้ในปล่องบ้างบางทีก็ต้องหยุดกระบวนการผลิตบางส่วนจากไฟฟ้าดับทำให้มีกลุ่มควันออกจากปล่องเป็นจำนวนมากบ้างที่ผ่านมานะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ พอเรื่องเริ่มซาลงข่าวต่างๆก็จะค่อยๆเงียบหายไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่มลพิษพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันยังคงสะสมปนเปื้อนอยู่ในอากาศสะสมปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณโดยรอบนิคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทั้งหมดที่ดิฉันได้นำเสนอมานี้ก็แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการควบคุมมลพิษการควบคุมคุณภาพอากาศความล้มเหลวของการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สะสมมานาน เพราะเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าข้างๆตัวเราเนี่ยมีสารมลพิษชนิดใดอยู่บ้าง เราไม่เคยรู้เลยว่าผู้ก่อมลพิษข้างๆเราเนี่ยเขาจะบริหารจัดการสารเหล่านั้นได้อย่างไรจะดีหรือไม่คะ หากเราสามารถเข้าถึงข้อมูลสารมลพิษ ทั้ง ทั้งหมดนะคะในระบบเนี่ยตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงการเคลื่อนย้ายและการปลดปล่อยสารเหล่านั้นทั้งทางน้ำและทางอากาศ ดังนั้นนะคะการบังคับจัดทำรายงานและการเปิดเผยข้อมูลสารมลพิษหรือที่เราเรียกว่า PRTR จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ ที่ไม่ได้หมายถึงแค่ฝุ่น PM 2.5 แต่หมายรวมถึงสารมลพิษอื่นๆในอากาศด้วย สมควรอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมีการจัดทำแล้วก็บังคับเพื่อให้เปิดเผยต่อสาธารณชนซึ่งการบังคับจัดทำรายงานหรือ PRTR ได้ระบุอยู่ในร่างพระราชบัญญัติฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลหากมีการบังคับใช้ได้จริงเราจะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพอากาศได้อย่างตรงจุดถูกที่ถูกทาง ดิฉันเห็นว่านะคะสมควรที่จะมีการออกกฎหมายคุ้มครองสิทธิของปวงชนชาวไทยให้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ อากาศที่ไม่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตทั้งทางร่างกายและจิตใจ และเป็นอากาศสะอาดที่ปวงชนชาวไทยควรได้รับด้วยความเท่าเทียมกัน ดิฉันขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลขอบคุณค่ะ